ใช่ เฮ้ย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 ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยใจใจเย็นใจเย็น
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
หลังจากห่างหายจากวงการตั้งแคมป์ไปนาน วันนี้คุณแทนและเพื่อนอีกสองคน ตัดสินใจกลับมาลุยป่าอีกครั้ง พวกเขารีบมุ่งหน้าเข้าไปในป่าก่อนจะค่ำเพื่อหาจุดตั้งแคมป์ที่ปลอดภัยที่สุด จนมาถึงยอดเขาก็ได้พบเข้ากับห้างปริศนาบนต้นไม้ใหญ่ ขนาดกว้างพอให้นอนได้หลายคน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือสายสิญจน์ที่ถูกพันไว้รอบบริเวณห้าง ไม่มีใครรู้ว่าที่นี่เคยมีคนมาทำพิธีกรรม หรือเป็นการป้องกันขับไล่สิ่งไม่ดีหรือไม่ แต่ด้วยความคิดว่าอย่างน้อยน่าจะปลอดภัย พวกเขาจึงเลือกนอนค้างที่นี่
ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับนี่ มาทำไว้บนยอดเขาเลยนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ นอนได้หลายคนเลยทุกคนนะ นี่สิ่งที่ผมแปลกใจเนี่ย ตอนนี้เราเจอกับคล้ายๆได้หรือว่าสายสิญจน์นะครับ นี่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครมาทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่านะครับ นี่หรือว่ามามัด อันนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมามัดห้างแล้วนะครับ ทุกคนครับ อันนี้น่าจะเป็นการพวกผีวิญญาณอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะ
ตกดึก ในขณะที่ทั้งสามกำลังนั่งคุยกันเสียงเบาๆ ท่ามกลางความเงียบของป่า จู่ๆหนึ่งในเพื่อนของคุณแทนก็เห็นอะไรบางอย่างที่เบื้องล่าง ทั้งสามจึงคว้าไฟฉายส่องไล่ไปตามทาง จนลำแสงไปหยุดอยู่ที่ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง เธอยืนอยู่กลางความมืด ใบหน้าแดงก่ำ ราวกับเลือดฉาบไว้ทั่วทั้งหน้า และจ้องมองขึ้นมาบนห้างตรงพวกเขา โดยไม่กระพริบตาเลย ไม่เพียงแค่นั้น หญิงปริศนายังเริ่มปีนขึ้นห้างมา เหมือนจะตามขึ้นมาถึงตัว แต่เพียงแวบเดียว เธอกลับหายวับไปต่อหน้า
เฮ้ยจานเสียงอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ที่จันเสียงเลย
เฮ้ยจานตัวอะไรวะจาน
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์อาจารย์
อาจารย์มึงดูตัวอะไรวะ
เฮ้ย มีดมีดมีด
อาจารย์
มีดมา
เฮ้ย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 ขึ้นมาแล้วเฮ้ยอาจารย์ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ยไป
เอาฟืนลงใส่ไปเลยเออ
ไป เฮ้ย
ทั้งสามจึงตัดสินใจรีบลงจากห้างเพื่อไปดูให้แน่ใจ แต่สิ่งที่เจอคือความว่างเปล่า ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆ ซึ่งจริงๆแล้ว ตามกฎการตั้งแคมป์ในป่า หากพบสิ่งแปลกประหลาดแบบนี้ไม่ควรลงจากห้างเด็ดขาด เพราะมันอาจเป็นกับดักของบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ คืนนี้ทีมงานช่องสิงห์ตะลุยผีได้เดินทางมายังโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยตำนานหลอนเกี่ยวกับภารโรงคนหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เพราะความผูกพันกับโรงเรียนแห่งนี้ทำให้วิญญาณไม่ยอมจากไปไหน ก่อนจะเริ่มสำรวจ ทีมงานจึงได้ทำพิธีไหว้ขอขมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณเจ้าถิ่น เพื่อเปิดทางให้การถ่ายทำครั้งนี้ผ่านไปอย่างปลอดภัย แต่ยังไม่ทันไรก็เกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นภายในอาคาร เสียงนั้นวิ่งผ่านไปมา ทำเอาทั้งทีมขนลุกไปตามๆกัน จากนั้นที่พื้นยังปรากฏรอยเท้าสดใหม่ เหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว
กดตรงที่รับต้องเดี๋ยวเสียงใครวิ่งไอ้เมย์ เสียงใครวิ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ขึ้นเลยนะเพื่อน
เสียงเหมือนคนวิ่ง
ใช่เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ท็อป
มันมีรอยเท้า
มีใครขึ้นมาไหม
รอยเท้าแบบไม่ใส่รองเท้าอะ แต่พวกเราใส่รองเท้ากันหมดนะ
เดี๋ยวนะ
นี่
เมื่อเข้าไปในห้องเรียนเก่า ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นจากภายนอก ราวกับมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ หนึ่งในทีมงานจึงตะโกนท้าทายว่า ถ้าแน่จริงก็เปิดประตูออกมาเลยสิ และทันใดนั้นเอง ประตูไม้เก่าๆ ก็เปิดออกโดยไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ไม่นานหลังจากนั้น ขณะที่ตากล้องกำลังแพนไปรอบๆห้อง เขาก็จับภาพได้ว่ามีใครบางคนกำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่หลังของเพื่อนร่วมทีม ทำเอาตากล้องถึงกับร้องลั่น ก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ยมันมี มันมีเสียงมันมีเสียงเหมือนใครอยู่หน้าประตูพี่
จะเข้ามึงก็เปิดเข้ามาเลย
นี่มันมีเสียงอยู่เหมือนเฮ้ย
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป ห้องข้างๆเหมือนห้องนาฏศิลป์นะเว้ย
ใช่ ใช่ ใช่
อะไร ไอ้ท็อปเดี๋ยว
หนุ่มชุดดำอีกคนจึงกลั้นใจเข้าไปสำรวจต่อ แต่จังหวะที่เขากำลังลอดผ่านช่องกั้นเก่าๆนั้น จู่ๆก็มีมือสีดำสนิทเอื้อมออกมาแตะหลังเขา ทำเอาชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก ก่อนจะรีบวิ่งหนีตายอีกครั้ง แต่ถึงจะเจอหนักขนาดนี้ ทีมงานก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังคงเดินหน้าสำรวจต่อไป และหลังจากนี้เงาประหลาดก็เริ่มปรากฏตัวเต็มๆหลายครั้งเหมือนจะย้ำเตือนว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างพวกเขาจริงๆ
มึงมุดเข้าไป มึงมุดเข้าไป ประตูฝั่งนู้นมันล็อกมึงต้องมุดเข้าไปเพื่อน เป็นไงบ้างเพื่อนสภาพห้อง
ประตูนี้มันล็อกเหรอท็อป ท็อป
แม่
วัดบ้านดอนถือเป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องผีเปรตจนใครผ่านไปผ่านมาก็อดหวั่นใจไม่ได้ก่อนที่คุณแอดและทีมงานจะเข้าไปสำรวจก็ได้รับคำเตือนจากชาวบ้านว่าอย่าคิดเล่นพิเรนกับที่นี่เด็ดขาดเพราะมีหลายคนเคยเจอเปรตตัวเป็นๆมาแล้วกับตา วัดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่คำเล่าลือแต่ถึงขั้นมีการปั้นหุ่นเปรตขนาดใหญ่ตั้งไว้รอบบริเวณวัดเพื่อเตือนใจชาวบ้านและผู้มาเยือน ระหว่างที่ทีมงานเดินสำรวจอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงแปลกดังขึ้นจากความมืดทำเอาทุกคนสะดุ้งสุดตัว ที่มาของเสียงกลับเป็นกระดิ่งที่แขวนอยู่บริเวณโบสถ์ซึ่งน่าแปลกใจมากเพราะทั้งที่มีกระดิ่งอยู่หลายอันแต่กลับมีเพียงอันเดียวที่แกว่งและส่งเสียงอย่างไร้สาเหตุราวกับเป็นสัญญาณบางอย่างที่ออกมาเป็นคำเตือนให้กับพวกเขา
เขาบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ค่อยกล้าตลกโปกฮามากเท่าไหร่นะครับอันนี้อยู่สถานที่วัด เงี้ยจริงๆครับ
กูไม่น่ามาเลยเหี้ย
เฮ้ย อะไร อะไรเสียง
โอ้ยระฆังโอ้ย
โอ้ยก็ตกใจหมดเสียงระฆังใช่ไหม
เสียงครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยอ๋อ
อ๋อเสียงกระดิ่งนี่ไง
มีมุมในโบสถ์แต่ดังมุมเดียว
ไอ้ลองลองส่องกระดิ่งมุมอื่นดิมุมตรงอื่นดิ
มุมอื่นก็กระดิกเหมือนกันแต่ไม่ดัง
เดี๋ยวนะ เออ
ตอนแรกก็กระดิกแรง
แต่ดังแต่ตรงนี้อันเดียว
ดังตรงนี้อย่างเดียว
หลังจากนั้นพวกเขาเดินต่อไปยังจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่เห็นเปรตบ่อยที่สุดคุณแอดจึงลองให้ทีมงานคนหนึ่งทำพิธีโบราณคือเดินวนรอบต้นโพสามรอบแล้วก้มมองลอดหว่างขาเพื่อหวังจะเห็นเงาเปรตที่ซ่อนตัวอยู่ แต่หลังจากทำพิธีครบก็ไม่มีใครเห็นอะไรผิดปกติ ทว่าความอึดอัดหนักอึ้งในใจกลับทวีคูณจนทุกคนทนไม่ไหว สุดท้ายพวกเขาจึงตัดสินใจยุติการสำรวจในคืนนั้นก่อนที่สิ่งที่มองไม่เห็นจะปรากฏออกมาอย่างแท้จริง
ครับเดี๋ยวผมจะให้น้องฟุกนี่ครับลองของนะครับโดยการวนต้นโพสามรอบนะครับแล้ววนไปทางเนี้ย แล้ววนไปทางนี้ครับ
สามรอบนะครับ
ก่อนที่ทีมงานจะก้าวเข้าไปในตึกร้างผีสิงแห่งนี้พวกเขาก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์ขอขมาและเปิดทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ภารกิจครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะจุดมุ่งหมายในคืนนี้คือการล่าท้าผีแหม่มวิญญาณหญิงสาวปริศนาที่ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนหนักว่ากันว่าเธอได้ปลิดชีพตัวเองในตึกแห่งนี้และวิญญาณก็ไม่เคยจากไปไหน ขณะที่คุณตอมกำลังพูดท้าทายตอนนั้นเองก็มีอะไรบางอย่างร่วงหล่นลงมา เมื่อเดินไปสำรวจจุดที่ของตกลงมาทั้งทีมต้องตกตะลึงสุดขีดเพราะที่ด้านบนของตึกได้ปรากฏรูปร่างของหญิงสาวชุดขาวยืนนิ่งเงียบพร้อมกับจ้องมองลงมาด้วยแววตาเย็นชาและเต็มไปด้วยความอาฆาตทำเอาคุณตอมถึงกับผงะถอยหลังและรีบหนีออกมาจากตรงนั้นทันที แต่เมื่อกลับไปมองอีกครั้ง โครงร่างปริศนานั้นกลับหายวับไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน
กูจับทำเมียแม่งเลยมึงไม่มีที่มาฆ่าตัวตายหรือยังไงวะทำไมมึงชอบที่แบบนี้วะแล้วเขามาเก็บศพเนี่ย
โว้ย เฮียอะไรวะ
มึงโดดไปเลย แม่งนุกกูจะจับถกกระโปรงแม่งเลยแหม่เอ้ย ไหนวะชั้นสองชั้นสามอ่ะ
ชั้นสองชั้นสามไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่กี่นาทีต่อมา สิ่งลี้ลับก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นชายผ้าสีขาวหย่อนลงมาจากด้านบน ราวกับจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับพวกเขา ภาพนั้นชวนขนลุกจนทำให้ทั้งสองหนุ่มถึงกับใจคอไม่ดี มาถึงช่วงท้ายของการสำรวจ ทั้งสองคนก็เห็นบางอย่างร่วงหล่นอยู่ด้านหน้าอีกครั้ง และสิ่งนั้นอาจจะเป็นวิญญาณของผีแหม่ม ที่ยังคงติดอยู่ในลูปแห่งการตาย ไม่อาจหลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ไปได้
เนี่ยกูว่ากูว่าแม่งหักแล้วแม่งร่วงลงมาตายเอาไหมเนี่ย ใครก็ทำบันไดอย่างนี้เอ้ย ไอ้ตามไอ้ตาม ไอ้ตาม ไอ้ตามมาไอ้ตามมาเฮียอะไรอ่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน คุณนัทเคยตัดสินใจลองดี บุกเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่เคยเป็นสถานที่ฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม เขาเชื่อว่าดวงวิญญาณของเหยื่อรายนั้น ยังวนเวียนไม่ไปไหน และอาจกำลังเฝ้ารอใครบางคนอยู่ เพียงแค่พูดเปิดคลิปจบ เสียงประหลาดบางอย่างก็ดังแว่วใกล้ๆ ความเย็นยะเยือกแล่นวาบขึ้นสันหลัง ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มสำรวจจริงจัง
กับบ้านที่มีนะครับการตายนะครับน่าสยดสยองแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่เฟร
เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีครับ นัดมาเยี่ยมเยียนนะครับ
บ้านหลังนี้คือบ้านไม้เก่า ตั้งเดียวดายกลางความเงียบสงัด ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีแสงไฟ มันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แต่แล้วในจังหวะที่ก้าวเท้าสำรวจ เสียงเอียดอาดของบานประตูไม้ก็ดังขึ้นเอง ทั้งที่สายตาของเขามองเห็นว่าตรงนั้นไม่มีใคร และพอขึ้นไปบนชั้นสอง ประตูห้องด้านในก็ค่อยๆปิดลงเองอย่างช้าๆ โดยไม่มีลม ไม่มีแรงผลัก เหมือนมีบางอย่างอยู่หลังบานประตูนั้นกำลังจงใจปิดมันลงช้าๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวเอาใหญ่เลย เฮ้ย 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 เฮ้ยประตู เฮ้ยประตู ดูเห็นประตูไหมเฮ้ยประตูดูประตูดูประตูดิเห็นไหม
เหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เกิดซ้ำไปซ้ำมา จนคุณนัทเผลอร้องออกมาหลายครั้ง เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกกระจาย และแล้วสิ่งที่หลอนที่สุดก็ปรากฏตรงหน้า เป็นเก้าอี้ไม้สีแดงตัวหนึ่ง วางโดดเดี่ยวอยู่กลางห้อง ราวกับเชิญชวนให้ใครบางคนไปนั่ง คุณนัทตัดสินใจท้าทาย เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ และทันทีที่สัมผัสกับมัน เขาก็รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ใกล้ๆกันนั้น เขาสะดุดตากับสร้อยปริศนาเส้นหนึ่ง จึงหยิบมันขึ้นมา แต่ในวินาทีที่กำลังจะเอาสร้อยเส้นนั้นใส่คอ เสียงของตกก็ดังสนั่น จนเขากรีดร้องสุดเสียง และรีบกระโจนลุกหนีจากเก้าอี้ในทันที
เฮ้ยนั่งมันเสียวๆขนลุกเลยอ่ะลูกเพจ ลูกเพจโอ้ยลูกเพจโอ้ยหมดโอ้ย
ถ้าคิดจะเข้าไปสำรวจในสถานที่รกร้าง อย่าลืมว่าอาจจะมีใครบางคนที่ไม่ต้องการให้คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยว คืนนั้นคุณโนอาและเพื่อนๆได้ตัดสินใจบุกเข้าไปในโกดังผีดุที่ร่ำลือกันว่ามีเงาปริศนาเคลื่อนไหวในยามค่ำคืน ยังไม่ทันได้เริ่มสำรวจดี ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อวัตถุบางอย่างกลิ้งออกมาจากมุมมืดทางด้านหลัง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย และไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านด้านหน้า แต่เมื่อรีบวิ่งเข้าไปดู กลับไม่พบสิ่งใดอยู่เบื้องหลังม่าน ราวกับสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครครับ หรือเปล่า เฮ้ยแต่ชัดมากเลยอ่ะ
ใช่ชัดมากว่า เฮ้ย ออกมาคุยอ่ะ เฮ้ย เงาเปล่าเงา ไม่
ผมวิ่งมาเปิดไฟด้วยนะ
มันน่าจะมีคราบอ่ะ
ต่อมาได้มีเสียงกระแทกดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง ทำเอาทั้งทีมต้องตั้งสติ เพราะคิดว่าอาจมีคนไร้บ้านแอบซ่อนตัวอยู่ในนี้ คุณโนอาจึงลองพูดขออนุญาตอย่างสุภาพ ว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ถ่ายทำรายการ แต่สิ่งที่ได้ยินตอบกลับมากลับเป็นเสียงแปลกประหลาด คล้ายคนพูดงึมงำฟังไม่ได้ศัพท์ และในขณะที่กำลังเจรจากันอย่างใจเย็น ม่านด้านหลังก็ขยับไหวเอง ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปแตะต้อง
มันเป็นคนหรือเป็นอะไรทุกคน
เออแต่แต่ใช่ไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ข้างบนมาจากข้างบน
ใครอะ
เสียงมาจากข้างบนไอ้เหี้ยมาถ่ายรายการให้กูออกไปไหนล่ะ
ผมผมขอถ่ายรายการก่อนได้ไหมครับพอดีว่าพวกผมมามากันบ่อยแล้ว
อะไรนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ผมถ่ายแป๊บเดียวไม่นาน
เฮ้ย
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 มึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่เสียงอยู่ข้างบน
เออ
แต่ทำไม
จริง
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มตึงเครียด เพราะทีมงานต้องเผชิญทั้งสิ่งที่มองไม่เห็น และคนไร้บ้านที่อาจจะแฝงตัวอยู่ในมุมมืด หนึ่งในสมาชิกถึงกับบอกเสียงสั่นว่าให้หยิบอะไรป้องกันตัวไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าคืนนี้จะจบลงยังไง และสุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาเจอเป็นผีหรือคนกันแน่ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ